ครับนะครับ
ศูนย์ ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์
จุด สิบสี่จุดศูนย์นะครับ
นี่พวกผม
นี่ก็เป็น map ที่เราสร้างเองนะครับ สร้างเองเล่นเองนะครับ ไม่แคร์ ไม่
แต่แต่มีเคสให้คำด้วย
มี quest อันนี้ผมสร้างเองเลยครับ
ไม่เหมือนเกาะลอยลอยฟ้าแต่ก็เท่อะฮะ ขออย่าลืมถ้ามีคำหยาบขออภัยด้วยนะครับ ผมตัง
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ
ผมชื่อตังครับ
คนนี้ครับ
แล้วมึง
ผมชื่อ Omsin ครับผม เป็นผู้ชายนะครับ
คน
อย่าหลง
<laughs>
ไปเพื่อน เริ่มกันเลย
เดี๋ยวเราจะต้องไปทำเคสด้วยคริสด้วยนะครับ
โอ้ quest น่าจะทำนานอยู่อะเพื่อน
เออ
ของใน quest ผมก็ลืมแล้วนะครับว่าผมใส่อะไรไป
<laughs>
<laughs> เริ่มจากตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ แล้วก็ตัดไม้
ถ้าไม่ตัดมันทำอะไรอ่ะ พวกผมใส่ของอะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับ พวกเพชรไม่ต้องไม่ต้องมีก็ดี
พวกเพชรอะเราเพชรไม่จำเป็นครับ อาหารคือจำเป็นที่สุด
เพราะนี่คือเกาะอะไรน่าจะรู้ เฮ้ยแล้วน้ำอ่ะ
ก็ น้ำน้ำน้ำทำมาแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง
โอ๊ยโอ๊ยกดยากจริง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้พวกผมด้วยนะครับ
กดไลค์กด subscribe
<laughs>
<laughs> ช่างมันเถอะ
เพื่อน เพื่อน
หืม
เพื่อน
อะไร เฮ้ย seed ตก seed drop ด้วยเพื่อน
ไหน
ต้นอ่อน drop ด้วย สวยดีรออะไร
เพื่อน
หืม
อยู่ไหน
ปลูกต้นไม้กลับ
มันอยู่ไหน
กูอยู่หลังมึงเนี่ย
เพื่อน
ฮะ
มันอยู่ไหน
อะไร
เอ็ดแม่
อะไร
<laughs> ไม่มีโต๊ะครับ
เอามึงก็สร้างสิปะโถ
แต่เหล็กมันก็หมด เหล็กนะพูดผิด นี่วางโต๊ะครับไปตรงนี้ เอ้า ในใจท่าเท ในยามที่ท้าแท้เอ้า กูเผื่อครับอันนี้
คราฟอะไร
ครับปุ่ม
เอ้าแล้วมึงคราฟมาทำไมเพี้ยน
ถ้ามีคำหยาบขออภัยด้วย ย้ำครับย้ำ แล้วหินที่ฐานอะไรพวกนี้
ถ่านหินเราสามารถเอามาจากต้นไม้ได้เพื่อน
อ๋อ เนี่ยครับ พวกผมก็สร้างเอง เล่นเอง
มึนเอง เยี่ยม
เตาถ่าน เตาหิน หินอะไรพวกนี้ไม่มีหรอ
<laughs> หิน แล้วกูกูถึงจะกูจะทำอยู่นี่ กูจะทำ ขอโทษนะครับ มีคำหยาบ
ก็บอกไปกี่รอบแล้วเนี่ย มีคำหยาบขออภัยด้วย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยได้นิดนึง
เราแคสกันที่โรงเรียนครับผม ยังเรียนอยู่ เป็น เป็น เป็นเด็กเลวครับ โอ้ ไม่ใช่ เป็นเด็กเรียนครับแต่มาแคสเกม
<laughs> ตอนนี้ว่างไง ตอนนี้ว่าง
ใช่ใช่ตอนนี้ว่าง
กูครับ กูครับถเพชรแม่งเลยหัวร้อน
เพี้ยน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 
ว่า
drop อีกหนึ่งอันละ ต้นไม้
มันปลูกเลยกูไม่ชอบปลูก
ปลูกแบบ
ได้เพชรมากี่อันวะเนี่ย
เดี๋ยว บล็อกยานี้น่าจะมาจากของเหลือครับเดี๋ยวผมเอาไปเผาทิ้ง
แต่ตั้งไม่เป็นไรเก็บไว้หญ้ามันก็ไม่ค่อยสำคัญ
เราต้องซื่อสัตย์ไว้เราต้องเอาเผาทิ้งไว้เพื่อน บล็อกยานี้ไปเก็บจากไหนมาวะ
พวกผมพวกผมก็เป็นเพื่อนกันนะครับเพื่อนสนิท
ชึบโอเค
อย่าลืมกดไลค์ย้ำแล้วอย่าลืมกดไลค์
ฮ่าฮ่า
เสียงเบานิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ
เพราะเราอยู่โรงเรียนไม่ได้อยู่บ้านครับ
ไอ้ฮีฮี
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ลงลงอาทิตย์ละจะหนึ่งหรือสองคลิปนะครับจำไม่ได้
ใจเย็น จำไม่ได้ด้วย
เพราะไม่ตั้งใจละจำ
เอ้าเพราะไม่ต้องใจหลับจำโอ้สุดยอด
เพื่อนเพื่อนเพชรอยู่ในเพชรอยู่ในนี้ด้วย มีประมาณสี่สิบก้อน เพราะแบบนี้ ใช้เพชร ไร้ประโยชน์
เพชร เพชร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 เหล็กอะไรพวกนี้ไร้ประโยชน์ครับ อาหารคือสิ่งที่จำเป็นและที่อยู่อาศัยครับ
แต่ เดี๋ยวมันก็ไร้ประโยชน์ <laughs> ไม่ขัดเดี๋ยวผมก็ต้องไป
โอเคทำเสร็จละ
หาอาหาร ต้องการอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูเคสก่อน
นะ
เคสก็มีขนมปัง แล้วก็ต้นต้นโอ๊ก
ขนมปังนี่ต้องทำฟาร์ม
ต้นโอ๊กแล้วก็ไม้แล้วก็
มึงมึงอย่าเพิ่งทำเอ้ยมึงอย่าเพิ่งทำ quest quest
แล้วก็กระดูก
อย่าเพิ่งทำ quest ต้นไม้นะเพื่อน
เด็กกูได้ต้นไม้มาอีก ดับดับต้นไม้ปลูกแม่งไหม
กูมาขุดหินอยู่
ถ้าว่าผมรีบจบคลิปก็ไม่แปลกนะครับ เดี๋ยวก็หมดเวลาแล้ว
อ่าตอนนี้ ดูเอา แบบ ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย
เออ
ช่างมันเถอะ
ตอนนี้ก็เก้าโมงยี่สิบเก้าพวกผมถ่ายตอนเช้ารีบถ่ายรีบไป แล้วก็รัก เอฟ ซี ทุกคนเลย
ยังไม่มี เอฟ ซี เพื่อนใจเย็น
<laughs> วันหน้าอาจจะมี เพราะเราจะทำแบบจริงจัง
เพื่อนเพื่อน มามาขุดหินหน่อยดิ ผัดกันมั่งกูขุดหินได้เยอะแล้วเนี่ย
แต่ก่อน กูหาอาหารอยู่
สามสิบสี่ก้อนละเดี๋ยวกูขุดเดี๋ยวขุดสักหนึ่งชุด
กูจะทำเคส
เพื่อนมาขุดต่อนะ
กูหาแกะอยู่เนี่ยแกะหายไปไหนไม่รู้ แกะหายต่อหน้าต่อตากันเลย
หินตก
โอ้ยมีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ท่านนี้เรียกกับใคร
เล่นกับครูอะไรไม่รู้
เอ็กซ์ซึ่งเดี๋ยวก็จับเองนี่ไม่ดับแล้ว
อืมหินมันกระเด็นไปข้างล่าง ขอไม่ขอไม่ลงไปเก็บครับเสียเวลา นั่งขุดดีกว่า
มึงคิดยังไงเอาข้างล่างเป็นไม้
ก็ต้องเอาเป็นไม้อะเพราะว่าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่เอาข้างล่างเป็นไม้ มันก็จะขุดตรงลงไปเลย
ทำเคสทำเคสก่อนดีกว่า <laughs> เอาไม่มีคนแก่แล้วเหรอยัง
อะไรไม่มีไม่มี
คนแก่
quest คนแปลกแล้วเพื่อน
เอา
เดี๋ยวมันง่ายกันไป ปลูกหลายต้นนะเนี่ย ปลูกไปเลย เราจะทำให้แถวนี้เป็นผืนป่า
ปลูกเยอะๆชีวิตจะสดใส
เดี๋ยวเอาซีดที่ผมเตรียม เดี๋ยวเอาซีดในนี้มาปลูกต่อดีกว่า ปึ๊บ
คนหาแกะทำเตียง
ปึ๊บ ปึ๊บ
เตียงนอนเตียงนอน
ปึ๊บ ปึ๊บ
พี่อันได้มึงมึง
ปึ๊บ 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 อะไรอะไรครับ
พี่อัน มึงทำฐานนี้กูจะเผาอาหาร
ทำทาน
ทำฐาน <laughs> เออทำฐานแล้วก็ทำเตา
โอเค เดี๋ยวก็ทำเตามาแป๊บ
ตอนนี้ได้สี่อันละขาดอีกสอง
หนึ่งสอง โอเค อืม เราจะสร้างบ้านแถวแถวที่ทำ quest นี่นะเพื่อน
เป็นที่ใหญ่ก็คล้ายๆเกาะลอยฟ้าแต่พวกผมไม่เล่นกันนะครับ
เพราะ เพราะว่าอันนี้มันไม่รองรับนะครับ
อีกอย่างหนึ่งเล่นยากเลยไม่ชอบโทรศัพท์กาก
ใช่
กดไลค์ได้ครับเดี๋ยวพวกผมเอาตังค์ไปซื้อโทรศัพท์
พูดกัน
<laughs> กดไลค์เยอะๆกดติดตามกดติดตาม
พูดกันตรง พูดพูด พูดกันตรงๆเลย เดี๋ยวพวกผมเอาตังค์ไปซื้อโทรศัพท์
<laughs> ซื่อสัตย์ดีต้องซื่อสัตย์ไว้ แกะสปอนแกะสปอนเยอะจุง
ฮะ
เดินไม่ทันไรก็เจอแล้วแกะ
พี่อันหากันหา อืม
ไม่ปลูกข้าวอ่ะพี่ เราหญ้าข้าวแล้วพวกนี้ไม่
เราเราว่าคืนนี้เราต้องสู้กับ monster ละ เพราะว่าเราขาดกระดูก เราต้องหากระดูกมาทำฟาร์ม
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่วะมูชินเดโล
โอ้โหกูใต้เตียงแล้วเพี้ยนใต้เตียงแล้วเพี้ยน
อยู่ไหน ได้เตียงแล้วเหรอ
เออ เจอวัวอีก โอ้วัวเยอะจุง
ล่าอาหาร ล่าอาหาร
โอ้กูกูล่าได้เยอะแล้วเนี่ย หมูเก็บไว้ เดี๋ยวทำฟาร์ม พอยัง พอแล้วไหม พอยังมาก
สักสามสิบห้าไหม
อันนี้เท่าไหร่แล้ว อ่าเงียบนิดนึงก็
เดี๋ยว ถ้าสามสิบห้าผมจะจบคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้รีบ
รีบถ่ายรีบไปรีบแตกรีบอ๋อ
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> แต่ถึงเที่ยงจะค่อยมาขัดอัดอีกรอบหนึ่งก็ได้ แต่ว่าผมลงรันเร็วสองคลิปมั่มเลย ไม่รู้นะครับก็เรื่อยๆลงเรื่อยๆมีเวลาก็ลง
เออใจเย็นเพื่อน
ไม่มีก็ไม่ลง ไม้ไม่มีแล้วหรอปลูกเอาต้นโอ๊กมาที่กูจะไปปลูกเยอะๆเลย
กูปลูกเรียบร้อยแล้วเพื่อน
งั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ งั้นก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
วันนี้เราก็ได้ทำป่าไม้ แล้วก็ทำที่ขุด cobblestone เรียบร้อย
แล้วก็หาอาหารให้เรียบร้อย
แล้วก็หาอาหารเรียบร้อยแล้วครับก็
ก็ แค่นี้กันนะครับ
ขอกราบสวัสดีนะครับ